สวัสดีครับ หลังจากตัดใบเล็บครุฑกระจกยามเช้าแล้วครับ มานั่งมัดต่อนะครับ สวยๆครับยามเช้า ตัดส่งลูกค้า เพิ่นเอาไปจัดงานครับ จัดช่อดอกไม้ หนึ่งสอง สาม สี่ อ๋อ นะครับ อันนี้จะขาย กำละสิบบาทเหมือนกันครับ แต่ว่า จะใส่อยู่แปดต้นนะครับ อันนี้จะเป็นราคาจากสวนนะครับ ราคาตลาดอีกราคาหนึ่ง <laughs> สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับแปดต้น สิบบาท ได้ยินว่าทางปากคลองตลาด ห้าต้นยี่สิบห้าบาทว่าสันว่า อันนั้นเป็นขายของเขานะครับเนาะอันนั้นในในในราคาตลาดนะครับ แต่ว่าของผมนี่ขายน้ำบัตรนอก ครับก็จะใส่อยู่ประมาณ สิบบาทนะครับกำ สิบใส่แปดต้นหมดแล้วครับไม่ได้ใส่น้อยเลย นี่ครุฑกระจกเขียวใหญ่ครับสวยๆครับ ใส่จัดงานจัดการ เคยถ่ายวิดีโอลงมาแล้วครับนะคนไปจัด หน้าศพหีบศพแต่จัดได้ทุกงานนะครับพวงดอกไม้พวงมาลา นะครับ งานวันเกิดวันตายงานมงคลต่างๆเพราะว่าเล็บครุฑ เขาเป็นพืชมงคลอยู่แล้วนะครับนะใช้แซมจัดดอกไม้สวยๆครับ สวัสดีครับ